ในคลิปเนี้ยผมก็จะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า Subway Surfer เหมือนเดิมนะครับ ผมเคยเล่นไปแล้วใช่ไหมครับ รอบนั้นน่ะผมมี skin Among Us แต่ก็คือ ผมผมลบเกม แต่ไม่ได้เผลอลบนะ ลบจริง ๆ ด้วย เพราะว่าทำไมรู้ไหมเพราะว่าเวลาผมเข้าเกมอะตอนนั้นอะผมเล่นอยู่ดีๆผมออกเกมปุ๊บกดเข้าใหม่ แล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมเข้าใหม่แล้วกลายเป็นจอดำกลายเป็นจอดำเฉยเลย แล้วผมลองปิดแล้วเข้าใหม่ก็จอดำแบบ มันดำเลย ผมก็เลยลบแล้วดาวน์โหลดใหม่ สิ่งนี้ก็เกิดขึ้น ผมก็เลยต้องมา reload แบบมาเริ่มเล่นใหม่ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวผมก็คงน่าจะขึ้น แต่ผมอยากได้ skin นี้กลับมามากเลย ตอนนั้นมัน bug แล้วทำให้ผมต้องลบเกมอ่ะ ผมพยายาม refresh แล้วมันไม่กลับมาแล้ว ก็พี่ทำไมทำไมน้องได้ sliding นิกทำไมพี่ได้แค่สองอะครับทำไมน้องได้แค่สองอะครับ ไม่เข้าใจเลยโอเค เดี๋ยวผมมาเล่นกันเลย สาม สอง หนึ่ง ไป มา Let's go man โอเค บุ้มโอเค ป้ามป้ามเดี๋ยวผมเอาตรงนี้ก่อน ผมเป็นคนไม่ค่อยชอบขึ้นรถไฟอ่ะ ไม่รู้อะในเกมเนี้ยนะ ไม่ใช่ในเรื่องจริงนะผมไม่ไม่ค่อยชอบขึ้นตรงนั้นอ่ะ ไม่ค่อยชอบ ไม่รู้มันเสี่ยงนะสำหรับผมอ่ะ เออ trick shot trick shot trick shot เออเป็นไงล่ะ trick shot trick shot เป็นไงล่ะไม่เป็นไรเสี่ยงมันเสี่ยงผมตายผมตายปังปังเฮ้ยไก่มันตัวใหญ่เลยวะนี่ไอไก่อะไก่ข้างๆไม่เป็นไรผมผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ปังเฮ้ยผมจะตายผมจะตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมจะตายผมจะตายช่วยช่วยช่วยชิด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 โอ้ my god ผมผมเกือบตายเมื่อกี้โอเค mystery box let's go let's flip ป้า magnet เออผมเกือบโดนรถไฟชนแล้วเมื่อกี้ผมผมจะพยายามทำให้ได้ถึงหนึ่งหมื่นนะ โอ้ผมจะตายผมจะตาย โอ้ my โอ้โอ้โอ้ no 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 ช่วงนี้ผมกลัวตำรวจวะช่วงนี้ผมกลัวตำรวจไม่รู้ทำไม ตำรวจนั่นน่ะน่ะไอ้ตำรวจตรงนั้นน่ะผมผมเป็นคนที่กลัวตำรวจ แต่เมื่อก่อนผมก็ไม่ได้กลัวขนาดนั้น แต่ผมจะพยายามไม่กลัวขึ้นก็แล้วกันเนาะ มันจะได้ไม่ตกใจผู้ชมจะได้ไม่ตกใจ เพราะแบบบางทีผมกลัว กลัวจัด โอเค ง่าย ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมต่อไปเลย ต่อไปเลย เล่นต่อ continue โอเค ได้ mystery box โอเค ได้เงินแปดร้อยบาท ไม่ใช่สามร้อยผมคิดได้ไงเป็นแปดโอเค มาต่อกัน เมื่อกี้มีโฆษณามาขัดนะ โอเค ผมไม่เป็นไรเนี่ยนี่คือ skin ผมนะครับผู้ชม ไปไปไปผมผมขอกลับ quit ก่อน ขอ quit leave โอเคต้องกด home ไป โอ้โห มียี่สิบอย่างเลยเหรออะไรบ้างอ่ะ Check this out Check this out ไม่เป็นไรชมเถอะ จะดูดู top run ผมอยากสู้ไอ้คนนี้ได้สตีลล่าทรเนี่ยชื่อผมก็คือ ถ้าผู้ชมอยาก ถ้าผู้ชมแบบอยากจะอยากจะเป็นเพื่อนผม อยากจะสู้ผม ผู้ชมอ่ะก็ลองลอง search ดูนะในในใน friend นะ ผมผมไม่รู้อ่ะ แต่ประมาณนี้แหละกด add friend แล้วก็เขียน flipping place นะ ถ้าถ้าผู้ชมอยากเจอผม แต่ผมไม่รู้อ่ะ ผมไม่เคย search search เพื่อนมันจะเจอไหมนะ tagging จาโร่เดี๋ยวผมจะลอง tag tagging oh my god tagging มันชื่ออย่างนี้ใช่ไหม tagging ไม่หรอกไม่เป็นไรผมผมไม่รู้จักชื่อมัน แต่เขาน่าจะเป็นคนเลยใช่ไหม <laughs> ผมก็ไม่น่าเรียกมันเลยแต่นี่ skin ใหม่เอาไม่เป็นไร skin ผู้หญิง เพราะผมไม่ใช่ผู้หญิงครับ แต่เสียงผมมันอาจจะอันนั้นอยู่นิดนึงอ่ะ ผู้ชมก็คงแบบไอ้นั่นอะเสียงผมมันจะแบบสูงสูงอ่ะผมเสียงผมไม่ไม่ค่อยต่ำเท่าไหร่นั่นเนี่ย ผมเป็นคนที่เสียงไม่ต่ำเป็นคนเสียงสูงไม่รู้ทำไมเดี๋ยวผมจะเล่นอีเวนต์ดีไหมอีเวนต์อ่ะผมอยากเล่นอีเวนต์เดี๋ยวผมจะมาเล่นอีเวนต์ก็กันนะ จะลองอีเวนต์เฮ้ยเดี๋ยวผมเล่นอีเวนต์นี้ดีไหมโอเคผมลองผมลองเล่นดูไหมเอออีเวนต์มาเดี๋ยวผมจะมาลองเล่นอีเวนต์แบบนี้บ้างนะ โอเคเป็นลาวาโอ้ผมตายตั้งแต่เริ่มอะไรวะ <laughs> ผมตายตั้งแต่เริ่มเลยเฮ้ยผมขอเล่น โอ้โหผมยังเล่นไม่ได้ต้องใช้เก้า key เลยเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวผมดูโฆษณา โอเค มา มาเล่นกันใหม่ ขั้นแรกผมห้ามกดปุ่มเนี้ย ผมห้ามโลขั้นแรก โหทำไมหมามันเป็นอย่างนั้นอะที่ที่ตำรวจอะตำรวจหมา โอเคไปอืมเสียงผมเบา โอเค โห เพลงแบบ เพลงร็อกอะเย่ เย่ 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 เย่อืม เพลงร็อก ผมชอบเพลงร็อกอืมโอ้โอ้ผมชมเนี่ยเป็นไงล่ะฮะไงครับป้ามโอเค Difficult โอเค Difficult increase มาแล้ว Difficult mode มาแล้ว มันจะยากขึ้นเรื่อยๆนะผู้ชม เกมนะ โอเคผมรู้ ผมรู้ ผมเคยเล่นแล้ว ป้าม เนี่ยผมรู้ไง ผมเคยเล่นแล้ว โอเค ห้ามโดนลาวาใช่ไหมเฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค ผมก็มาเล่นเกมนี้ให้ผู้ชมดูแล้วไง แต่มันก็ผมผมเป็นคนที่เล่นไม่ค่อยถนัด เล่นไม่ค่อยเก่ง โอเค ผมมาต่อแล้วโฆษณาเยอะแปลกๆ <laughs> ผมว่าโฆษณาเยอะแปลกๆนะ โอเค เดี๋ยวผมจะ เคลมดีไหมอันเนี้ยเคลมเดี๋ยวผมจะเคลมไปก่อนนะ ไม่เป็นไร <laughs> ผมคิดว่ามันจะเคลมแต่มันเป็นเกม โอเค ผมเอาเกมก่อน มันจะคืออะไรกันแน่ เอานี่ดีกว่า ผมเปลี่ยนใจแล้ว ผมอยากได้นี้มากกว่า โอเคโอ้ป้าม ผมคิดว่าผมถึงหนึ่งหมื่นเร็วขึ้นนะเนี่ยเนี่ยผู้ชมดูดิ โอ้โอ้ ผมเผลอมองผมผมไม่ได้มองทาง โอ้ my god ไม่มองมาตามมาตาเรือเมื่อกี้ ผมเผลอผมเผลอมองข้างบน ป้าม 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 แล้วก็ป้าม ผมเกือบตายเมื่อกี้ ผมแค่มองข้างบนเนี่ย ผมแค่ดูว่าผมเท่าไหร่แล้วข้างบนขวา ขวาบนสุดอะขวาบนสุดอะผู้ชม โอเค เฮ้ยผมเกือบแล้วผมเกือบผมเกือบโดนขังแล้ว ป้ามเมื่อกี้ผมได้ achievement อะไรนะเมื่อกี้ เมื่อกี้ achievement อะไรอะเมื่อกี้ ไม่รู้ น่าจะอะไรสักอย่างนะมันขึ้นมาข้างบนสุดอะ ป้ามเป็นไงล่ะ trick shot โอ้โห ผมมันจะตายอะผมรู้สึกเหมือนผมจะตายตอนเนี้ย ไม่จะตายเรื่องจริงนะจะตายในเกมเนี่ย รู้สึกเหมือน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 ผม control ไม่ค่อยได้ ปุ่ม มัน bug หรือเปล่า เพราะผมเคยเป็น control ปุ่มไม่ค่อยได้ในเกมนะ แต่ถ้าถามว่ามันสนุกไหมมันก็สนุกนะ แต่มันบางทีมันก็ bug บางทีมันก็ไม่ bug อะ โอเค เพราะว่าผู้ชมหลายคนคงเล่นเกมเนี้ย ผมก็เลยจะไม่แนะนำให้ผู้ชมเล่นนะ เพราะว่าผู้ชมอาจจะมีอยู่แล้ว โอ้ ผมชนเสาเนี่ย เนี่ยก็คือทำไมที่ผมไม่ค่อยอยากชนเสาในคลิปก่อน คลิปนั้นอะที่ผมมาเล่น นี่คือทำไมที่ผมไม่ค่อยอยากชนเสาแบบอย่างนั้นอะ โอเค โอ้โอ้โอ้เฮ้ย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 มันจะมันจะตกไหมเนี่ย ป้าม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 โอ้โหโอ้ป้าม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 โอ้ โอ้ trick shot ทำ trick shot trick trick shot อ้าว trick shot oh my god โอ้โอ้โอ้ว้าวว้าวทำ trick shot ได้ไงอะ ว้าวผมทำ trick shot อะ โอ้โคตรเก่งเลย แต่ผมร้องโคตรแรงเลยเพราะว่าผมทำ trick shot ได้เนี่ย trick shot เมื่อกี้โคตรเสี่ยง เนี่ยเป็นไงล่ะฮะเป็นไง โอเคผมไปตรงนี้ก่อนพยายามหลีกเลี่ยงรถไฟนะผู้ชม พยายามนะพยายามที่จะไม่ชนรถไฟแม่นตาย รถไฟไม่พังแต่ผมอะ ผมตาย โอ้ my god ทำไมมัน ป้าม ป้าม ป้ามป้าม Subway Surf เวลาเล่นเกม Subway Surf มันจะไม่มีวันจบใช่ไหมผู้ชมเล่นเกมเนี้ย แบบเล่นจนกว่าเราจะตายใช่ไหมแล้วก็จะเร็วขึ้นเรื่อยๆแบบผมไม่รู้ทำไมมันถึงจะเร็วขึ้นนะแต่ทำให้มันยากขึ้นใช่ไหมมันจะได้สนุกไม่น่าเบื่อ เข้าใจแล้วทำไมคนสร้างถึงทำให้ Subway Surf นานขึ้นแบบเล่นนานๆแล้วเร็วโอ้เมื่อกี้ trick shot ผมรู้แล้วทำไม ที่คนสร้างเขาทำให้ Subway Surf เป็นเกมไว ก็เพราะว่าเขาแบบแบบเร็วขึ้นเรื่อยๆเร็วขึ้นเรื่อยๆแบบนั้นอ่ะ มันจะได้ไม่น่าเบื่อใช่ไหมมันจะได้สนุกแบบ hardcore ใช่ไหม ผมก็ว่างั้นนั่นแหละแต่ Minecraft อะผมไม่ค่อยได้เล่นนะช่วงเนี้ย ช่วงนี้นานแล้วแหละผมไม่ค่อยได้เล่นแบบ ไม่ถึงเดือนหรอกเป็นอาทิตย์อะผมยังไม่ได้เล่น Minecraft เป็นอาทิตย์ละ พูดจริงผู้ชมไม่ได้เล่นผมไม่ได้อัดคลิป Minecraft เป็น เป็นอาทิตย์ละ เผลอชม เนี่ยเป็นไงล่ะผมชนแล้วผมยังไม่แพ้เลย เฮ้ยทำไมทำไมข้างหน้ามันศูนย์นะผู้ชมนั่นน่ะทำไมมันศูนย์น่ะมัน bug อะเกมมัน bug อะผู้ชม ข้างหน้ามันศูนย์ what the hell ผู้ชมทำไมข้างหน้าเลขมันศูนย์นั่นนั่นน่ะ นั่นน่ะข้างบนสุดอะผู้ชมทำไมข้างหน้าข้างหน้าเลขสี่มันศูนย์น่ะผู้ชมลองดูข้างบนข้างบนขวาสิขวาข้างบนด้านขวาบนสุดด้านขวาผู้ชมทำไมมันถึงเป็นศูนย์น่ะ อะไรอะ ผู้ชมลองไปดูดิผู้ชมลองดูถ้าผู้ชมไม่เข้าใจอะผู้ชมลองไปดูนั่นเนี่ยเพราะทุกทีมไม่ควรมีศูนย์อยู่ข้างหน้าทำไมมันเป็นศูนย์น่ะ ช่างมันเถอะ เฮ้ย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 ผมกำลังดูเลขอยู่ตอนนี้ ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นอะ แปลว่าผมได้น้อยเหรอ ไม่ผมไม่แน่ใจอ่ะ อันนี้มันหมื่นละโอ้โหผมจะถึงแสนเหรอเนี่ย นี่ตอนนี้ผมถึงถึงหมื่นแล้วใช่ไหมผมผมดูเลขไม่ทันอะ โอ้ my god โอ้โอ้ no โอ้ไม่ โอ้ ชิบหายแล้ว ว้า trick shot trick shot ไงล่ะ trick shot โอ้ผมผมยังไม่ตายเลยเนี่ยผมตายไปแล้วรอบนึง แต่ผมใช้ไออันนี้ช่วยแต่ตอนรอบนี้จะไม่มี Totem of Undying แล้วนะรอบรอบนี้จะไม่มีการชุบชีวิตแล้วตายก็คือตายเลย โอเคผมผมใช้อันนี้ไว้ก่อน แล้วมันก็มีการชุบชีวิตอยู่ดีอะแต่แต่ถ้าอันนี้หมดก็ก็จบ เนี่ยมันมีผมผมจริงๆแล้วมันก็มีการชุบชีวิตอย่างหนึ่งอะไม่ใช่แค่ key หรอก แต่ก็แค่อันเนี้ย โอเค โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เป็นไงล่ะ trick shot trick shot โอ้ my god โอ้ my god ผมหกหมื่นแล้วอะพ่อผู้ชม โอ้ อ้าโชคดีที่ไอ้ hoverboard มันยังอยู่อะสเก็ตบอร์ดอะ oh my god oh my god oh my god สเก็ตบอร์ด ปั๊มเป็นไงล่ะ ปั๊มลบปั๊ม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 เออ ตาเร็ว โอเค โอเค ค่อยๆค่อยๆอย่ารีบ อย่ารีบ โอเค ค่อยๆค่อยๆเฮ้ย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  เฮ้ยเมื่อกี้ผมทำ trick shot อะ ไม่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  โอ้ ผมได้ผมได้ high score ใช่ไหมเนี่ยหรือไม่ใช่ เมื่อกี้ เมื่อกี้เหมือนผม high score เลยป่ะ แล้วผมได้ยูนามิ ยู เอฟ โอ ยูทามิยูทานิ ยู เอฟ โอ ยูทานิมันเป็นไอตัวที่ผมอยากได้ใช่ไหมไอตัวยูทานิเป็นตัวแมลงสาบอะ ไหนอะเป็นตัวนั้นอะตัวล่างสุดอะใช่ไหม ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยที่ผมเคยอยากได้อะแต่ ตอนนี้ผมไม่อยากได้แล้ว เพราะมันผมรู้แล้วมันเป็นผู้หญิง ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นผู้ชาย แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วเป็นผู้หญิง ผมก็เลยไม่ค่อยอยากได้ เท่าไหร่ Claim mystery box โอเค มาแกะกล่องกัน ถ้าถ้าถามว่าผมจะลบลบเกมอีกไหมผมไม่ลบละ เกมนี้ผมจะปล่อยไว้เลย ไม่รู้ลบทำไม Five days โอเค The floor is lava ผมจะเล่น อีเวนต์อีกไหมผมจะเล่นอีเวนต์ดีไหมเนี่ย enter ลองลองไปเล่นดูนะ โอเค ลองเล่นดู ไม่รู้อ่ะอ้าวกลายเป็นผู้หญิงเฉยเลย ไม่รู้เกมสำหรับผู้ชายหรือผู้หญิงนะ แต่ผม เล่นแล้วกลายเป็นผู้หญิง <laughs> เนี่ย skin ผมกลายเป็นผู้หญิง ผมคิดว่าผมผมจะชน ไอ้รถไฟน่ะ ผมดูช้าๆวะ Season Challenge โอเค ง่าย easy lemon squeezy นั่นอะไรอะเนี่ย เฮ้ย อะไรอะเมื่อเมื่อกี้คืออะไรอะผู้ชม อ๋อ ผมต้องเก็บเพื่อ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 จับเวลาใช่ไหมไม่ผมจะตายใช่ไหมอ๋อ ผมรู้ละ ชิปซัวแล้วทำไมผมชอบทำไมผมชอบหลุ ability เนี่ย ไม่เข้าใจเลย โอเคอุ้ยเฮ้ยไปไปไป ป้าม โอเค ผมบวกสิบสิบวินาทีแล้ว บวกสิบ second ใช่ไหมโอเค ลงมาก่อนลงมาก่อน ก็แปลว่าเออันเนี้ยสำคัญ มันทำให้เราเราไม่ตายใช่ไหมโอเคลงไปก่อนลงไปก่อน โอเค โอ้ผมเกือบตายเมื่อกี้ มันเป็นชุบชีวิตเหรออันเนี้ย มันมันเอาไว้ชุบชีวิตใช่ไหมผมไม่เคยเล่นอันเนี้ย เออ เป็นไงล่ะ ผมไม่แพ้ง่ายๆนะครับ ไม่แพ้ง่ายนะ โอ้ สวยแล้วสวยแล้วผู้ชม สวยแล้ว เริ่มจะหมดแล้วพลังผมอะ โอเคเดี๋ยวพยายาม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วๆหน่อยครับเร็วๆเร็วๆหน่อยพี่ เฮ้ยเกือบผมเกือบเฮ้ยไม่ไม่ เฮ้ยแต่ถ้าผมแพ้ก็ไม่เป็นไรหรอกไม่หรอก อาร์ ไอ พี ว้าวผมเกือบแพ้เลยโอ้ โอ้เกือบแพ้เมื่อกี้โอ้ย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 โอ้เมื่อกี้ผมเกือบแพ้เลยอะ โอ้ไม่โอ้โอ้เมื่อกี้ผม speedrun ผมเกือบแพ้โอ้ย โอ้ผมเกือบแพ้เลย โอ้โห โอ้ยโอ้ โอ้ผมเกือบแพ้ โอ้เมื่อกี้ผมเกือบแพ้เลย โชคดีที่ผมเก็บทันนะไม่ไม่ผมตายแล้วเมื่อกี้แบบโอ้ ชิบละ สวยแล้ว โอ้ไม่ นี้ไม่ได้ไงเลย ไม่เป็นไรหรอกเมื่อกี้เกือบอะเมื่อกี้เกือบจบเวลาเลยอะคุณผู้ชม ไม่เป็นไรผมออกไปก่อน หนึ่งสอง เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อนี่แหละ มันมัน high score เหรอผมผมผมคิดว่าไม่ high โอเคผมอยากเล่น challenge ไอไอไอ World Tour ผมอยากเล่นนะ สนุกอะผู้ชม จะเล่นเป็น no floor challenge ไหม play ลองเล่นดูผมผมจะลองเล่นดูนะผมผมจะกลายเป็นสสกูตเตอร์เหรอ เฮ้ยตัวนี้ไง ผมผมเคยอยากได้นั้น ตอนนี้ผมไม่อยากได้แล้วโอ้ โอ้ map ใหม่ map ใหม่ทำไม ทำไมข้างหลังทำทำไมตำรวจทำไมตำรวจผมเป็นอย่างนั้นน่ะ ว้าวผมเกือบผมเกือบผมเกือบ โอ้ชิบ นี่ตำรวจคือตัวนั้นใช่ไหมผมรู้แล้วผู้ชมผมรู้แล้ว โอเคป้าม เมื่อกี้ทำไมทำไมผมถึงเสียสี ไม่รู้โอ้โอ้โชคดีนะเนี่ยผมเกือบละผมเกือบกระโดดไปถึงละ ผมชอบเล่น challenge อ่ะมันมันดู challenge ดี มันใช่ challenge ไหมผู้ชม หรือมันเป็นเกมใช่ challenge ไหมผมไม่ผมไม่รู้ใช่ challenge ไหม มาแล้ว difficult ผมไม่ชอบเลย difficult อ่ะ มันจะยากใช่ไหมล่ะ ผมรู้ โอ้ no ผมรู้แล้ว Oh my god โอ้ โอ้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  wait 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 bro wait bro wait bro ห่วงมันจะไม่มีบนรถไฟนี่นะ ผมคิดว่ามันจะไม่เป็นอย่างนั้นนะ โอเค ผมเกือบไปทางนั้นแล้ว เฮ้ย difficult มาแล้ว ยากขึ้นแล้ว มันยากขึ้นแล้วมันยาก มันค่อยๆยากขึ้นใช่ไหมผู้ชม โอเค ป้ามป้ามโอ้ผมเกือบผมเกือบ เกือบตกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมผมเกือบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันจับได้ไหมถ้าถ้าอยู่อย่างเงี้ยมันจับไม่ได้ใช่ไหมผู้ชม โอเค โอ้ผมไม่อยากตาย ผมเป็นคนที่ไม่ไม่อยากตาย ไม่ ไม่สามดาวแล้ว difficult สามดาวแล้ว มันจะเป็นยังไงรอบเนี้ย โอ้ โอ้รอบนี้เป็นอย่างนี้ รอบนี้ให้ลง รอบนี้ให้ roll บ้าง lock and roll โอ้โห มันยากขึ้นอ่ะ มันยากมากเลยอ่ะพี่ชม แต่มันก็สนุกนะเนี่ย เป็นคนผมเป็นคนที่ชอบ challenge ตัวเอง แต่ผมไม่อยากไม่ค่อยอยากไอ้นั่น เฮ้ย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 ขอร้องขอร้อง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยผมจะตายผมจะตาย Oh my god oh my god oh my god เฮ้ยแต่มันก็ไม่ยากนะเนี่ย มันก็ไม่ยากนะเนี่ยผมว่ามันไม่ยาก Oh my god ผมเกือบไปทางตรงนั้นแล้วอะ โอเคโอเคโอ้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 มันเร็วมันเร็วมันเร็ว Oh my god oh my god oh my god ตามันตาผมตาผมไม่เร็วขนาดนั้นนะ พี่ตาผมไม่เร็วขนาดนั้นนะ Oh my god โอ้โอ้ผมก็โอ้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  ร้อง ร้องแบบโคตรแบบ แต่แต่แต่ผมจะได้ hoverboard อันเนี้ยไหมไอ้ hoverboard ไกลอะแต่ โอเคผมได้ high score แต่ผมไม่อยากไม่ชอบเป็นผู้หญิงเลย Oh my god โอ้ย Oh my god โอเคผมออกมาแล้วเมื่อกี้มีโฆษณามา ตอนนี้ผมได้ได้ได้อันนี้บ้างใช่ไหมผมได้ อันนี้มาผมก็จะ claim claim ไปก่อน อ๋อเมื่อกี้ผมเผลอไปกดแล้วได้ ได้โฆษณารถ โอเคเดี๋ยวจะ enter ก็แล้วกันเดี๋ยวผมจะมาเล่น no floor challenge ดีไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันปิดไม่ให้เล่น ก็แปลว่าผมเล่นเยอะแล้วใช่ไหมงั้นเดี๋ยวผมจะลองไป unlock ล็อกอีกนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวผมก็ปิดละโอเคไหมงั้นเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้า Daily Gift หนึ่ง Fresh Stereo โอเค แค่นี้แหละแค่นี้ โอเคแค่นี้โอเคเดี๋ยวผมขอดูก่อน อันนี้เมื่อไหร่ผมจะได้เนี่ยผมอยากได้อะมันอีกแปดวันก่อน อีกแปดวันเลย แต่ก็ไม่เป็นไรอันนี้ค่ะ นี่แปดวัน นี่แปดวันเหมือนกันใช่ไหมโอเคงั้นก็เจอกันคลิปหน้า บาย